โถบนล่างนะสาธุพุทธานุภาพ
เอาบอสสิขึ้นไปแบก
เดี๋ยวเราสิมาลุ้นเลขกันทุกคน
สิขึ้นไปแบกให้เอาบอส
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำพี่น้อง
โอ้ย เมื่อยแม่ จ้าจ้า
ฮบเข่าฟังฟังฟัง
ไปจับกบหรือสิบ่กบ
เตรียมล่าง
เดี๋ยวมากินขนม
เต็ม อ๋อบังนะ
อืม
สู้จ้าพี่น้อง จักหน่อยจังต่อ ตอนนี้ก็ได้เวลาเนาะ สมมาพาควบ
รุ่นเลข
รุ่นนี้
ว่าไผสิเป็นผู้โชคดีไผสิเป็นเศรษฐีในมื้อนี้
เอาคือนานอ่านแท้
จากไม่ดีจริง ว่ามึงข้างบ่
หยุดไป
โอ้ยเนาะ บ่สิซื้อลอตเตอรี่ สองห้า จะออกเลขหน้าเองอุ้ย อุ้ยเรียกไปยังสิมักเจ้า
รุ่น
ศูนย์หกสามนะออกมาเฮ้ย
ศูนย์หกสามของพี่คิว
เออ
บอก
แล้วถือ
เออ
ป้าทุรกสามจังหวัดละถือลอตเตอรี่ไปจ้ากันนะ
ลอตเตอรี่ถือนะ
ป้าได้ลอตเตอรี่นั่น
อืม
สามตัวตรงเลย
โอ
อืม
ยูทูบแล้วนะ
้ย อาจว่าอยู่เนาะศูนย์หกสาม
อืม อ่าแสดงว่าเราถูก
ทำเราจะซื้ออันลอตเตอรี่นะ
ลอตเตอรี่อันได้เนาะ แล้วได้แต่ได้ลอตเตอรี่
สี่พันนะ
ไอ้อ่านเลย ไอ้จำแต่ว่า
คือว่าการหวยแม่ตัวนี้ยังออกตลอดเนาะ
หกสามออกแล้วพี่น้อง
มันต้องออกอีก
หกหกสาม
ยังเป็น
ขนมดีหวยพี่น้องเลย
อุ้ยกบกบ เหยียบกบ
เขาจะไปเรียนว่า
หมดเท่าไหร่งวดนี้
ไม่นับ บ่หอดพัน
สองสามร้อยสี่ห้าร้อย
เนี่ยไปกับงวดเก่า
เขาจะเป็นน้ำเปล่าแบบ
สามก็สาม
น้ำแข็งอยู่บ่ มัน
มันก็งานอ่านเถอะเฮ้ย
ไปละ
เจอมา
โอ้ยใช้เชิญให้รูด สองสามหนึ่ง ที่บอก โอ้ยบุตรบนหนึ่งสองสาม
สองตัวมาแล้ว ตื่นเต้นเด้
ต้องตรวจบ่
อืม
ข้างล่าง
สวดมนต์อยู่
เฮ้ยมึงต้องบ่นไว้เห็นบ่มึงมากันกูแต่มึงต้องบ่นให้แนวนั้นแนวนี้ถือ
บนล่ะ บนยังอยู่นอกกัน
บนบนเราอธิษฐาน
ปลาพี่เปื่อยแล่นน่ะถือ <laughs> บ่นแบบเลยถอดเสื้อ แล่นอ้อมเพื่อนฉันตะกี้เด้ <laughs> ว่ากันสิตาย
ได้ได้แต่ถอดแลนดี
เออ
อื
ถือ
ม
ถือยาบัตร
แล้วก็เอามือปิดไว้ในแล่น <laughs> เอามาละ
ถือยาบัตร
สิบจักบาท
เจ้าบาท
เก้าบาทถอดเสือแลน
หาโฆษณา
โอ้ย
เจ้าปากที่บนได้
เช้าบาทตัวบนล่างน่ะบ่ได้ถอด ตะกี้มึง
คือเงียบแท้ คือเงียบแต่วันนี้
โอ้ยเนาะ
นั่งลง
โอ้
โอ้
ย
ย
เมจิน่าถือ
ครับสีเล็กงูได้พัน
เลขรถ
เฮาชื่อสองสาม
เจ็ดสองอาหารนั้นสามสองเจ็ดสอง้มันออกเลขรถเรา
โอ เมจิน่าถือ เราซื้อเล็กงูกับเล็กหน้า
สามจอง
เล็กล่าง
เล็กล่าง
เลขหน้าอ่าน
เข้าสื่อสองสาม
ซื้อสองสามออกสามสองบริการ
นกตอดอยู่ตะวันนี่
แล้วเขาก็ว่าระวังขึ้นไปเจ้าอาแม่บอก
อืม
เอ้ย
เยี่ยมมาล่าเห็นงูเด้
เฮ้ยบางกี้
อืม
คือบ่ทันแล้ว ยังยังอีก
ยังบ่น
อื
หวยนอแตก
มชื่อจะสองสามพี่น้องเอ้ยพอออกสามสอง
อืมเลขรถคนใด
อืม
เจ็ดสองหนึ่งสี่
เจ็ดสองอืม
ฉันฉันฟันน่ะออกมาสามโต
ว่าถือ
หนึ่งเจ็ดสองตอนนั้นน่ะมันออก
อืม
เฮ้ยใครถือบ่
คือบ้าบอกเขาแตกอีหยัง
อืมคือ
ชื่อแปดสามหกสาม
คือแล้ว
อย่า
อืม
โอ้ยแล้วถือจากบาทได้ยายตุน
กลัวดิ เราฝันบ่
อืมเราฝันเราเห็นยักษ์คูกับงูอย่างเราบอก
อันที่จริงก็นั่งเว้ากันว่านาคนาคเนาะตอนเฮานั่งเว้าตอนเฮาสิซื้อก็เว้ากันอยู่
เราซื้อเล็กนาก็เล็กงูเราอะ
อืม
เออเลขนาคเลขนั้น
กินไปแล้วค่ะข้างล่างและข้างบนนะคะ
อืม
เฮายังข้างบนพระได้รุ่น
มีหวัง
จะซื้อหยังข้างบน
สาม
บ้าบ้า
ซื้อเลข
มันสิเพื่อนบ่
ซื้อเลขงวดนี้บริมีสามจักดิ
สามเอสามหกสามแปดสาม
อืม
โอ้ยจะเรียกประกับตับแตกพี่ดัง
ซื้อเลขมันจะบอกกลับนะโอ้ซื้อน้ำสัตว์เลยเนาะ
สื่อสองสามให้เอา
ซื้อน้ำซัดไม่ได้ซื้อแบบ
เอาปีกายนี่มันออกมื้อนี้นะมันออกสามสี่คือบาลางนะ
เอื้อพอน้องทำว่ายังไง
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดยังไม่จะออกข้างบน
เขาเบิ่งบ่
เรียกงูบ่
แท่นห้าวงูหลอกกันคือเมื่อนั้นเนาะ
อ่า
<laughs> มันก็คือกบนะ
อืม
เจ็บใจมัน
โอ้ยเนาะคือบอกว่าสองสาม
อืม
แล้ว
อีนี้ได้มือไปขุดกบงูตัวบักใหญ่หางมันก็เป็นสีสีหยังนะอาจ
เราสิซื้อฮอดถือฮอดสิบพันอยู่บ่เนี่ย
อะไร
หางมันหางงูตัวเฮา
สี
สีขาว
มือไปขุดกบสีขาวเนาะ
ขาว
สั่นหางใส่เด็กๆเด็ก
อืม
งูเหลือมเหลา
บ่มีสามบ่มีสอง เลขฉันบ่มีสามมีสอง
ก็ถือมดจากบริการบริงาน
เพิ่นกำลังพอน เพิ่นกำลังเรียกพอน
ส่วนเราเฮงละมือน่ะแล้วก็ถึงเลยสามโตจักพันก่อน สิบพัน
ได้ได้จักล้าน
หาลาด
อืม
รอบก่อนเราก็ได้หาล้านแม่นบ่ เขาถือว่าได้
อื
ว้า
ม
หาล้าน
พอต้องทำ หลอกชุบเจ้าละจ้ะ
ยังยังข้างบนเลย น้ำแข็งก่อนนะ
เอามาเอาใบหนึ่ง
โอ้ยพอให้หายเมื่อยในกวนนอกพี่น้องเอ้ยถือเลขให้พอได้หายเมื่อยนะกว่า
แห้งเมื่อยง้อยลงอีก
มัดเข่าเมื่อยๆแข่งกันเมื่อยจนสิตาย
สามตัวบนมาแน่
ถือเลขสามตัวได้เนาะโอ้ยคือสิ ม่วนในหัวตับหัว
เอาหยังอาทิ นั่นเนาะ
ๆคันถือเลขบริม่วนเฮ้ยยังเฮ้ยยังก็บริเมื่อยเลย
แม่ ถึงน้อยนึงก็ดีใจในใจนี่มุมหุ่มอยู่
ขนาดนั้นบอก
อือ เอาเจ้าท่านเจ้าถือมันก็เจ้าสิความรู้สึกแบบไหน
ฉันชื่อว่ากำลังใจนะกำลังใจจงเขาว่ากำลังใจนะ
คอยบ่ คอยก็คอยก็ถือบ่อยแต่ก่อน
ฮะ
ใช้น้ำก่อน
กรุงเทพข้อยก็เฉยๆเลย
อืมก็
จงเขาว่า
เอาน้ำก่อน
กำลังใจสำคัญนั่นแหละ
อืม
ถึงวันนี้ก็หมดมายังมี
โอ้ยอย่าจูดถึงจักพันดิตอนแรกเราซื้อแต่เงิน บ่เกินสิบพัน
แม่เฮงซวย เบาสอนนอนแดก
<laughs> ไปยังซื้อว่าเถิด
เป็นน้ำเจ้ามาสื่อน้ำเฮาหัวแล้วเนาะ
บ่าวสอนกอดใหญ่ตัว
แม่พิษอีกแล้วบ่าวซ้อนบอกกูเห็ดยังพิษอีกแล้ว
แม่คิดแม่คน
ซื้อเหล็กมันเบาสอนก็ปล่อยแล้ว
เออ บอกกูหือปล่อยแล้วใช่ไหม
ถ้าฉันละให้ถือข้างบนเด้อสอนเด้อ เขาสิไปเผาแม่เลข
โอ้ย
ร้องไห้พี่น้องเอ้ย
แต่ก็ก็แล้วครับเมื่อยกับเช้า
แล้วอยู่ดอก
จะไปคงเพลงมาแล้ว
ตัวนั้นเอาไว้มัดมืออื่น
ตาย
คันบ่ไหว
แล้วยังเว้น
โอ้ย เรียบๆจะด่าเรื่องนาไปนามัน
ไปเผาแนวนั้นได้เฮ้ยแนวได้กะหานี่แหละ
เขาเหงื่อใช่ปะ
เล่นเดี๋ยวหากระปุ่นสุกิน
เฮ้ย
เขาเหงื่อเขาแห้งกันเบอร์
ก็เหือก็แห้งได้นี่เฮ้ย
ยาบำรุง
แล้วสือคุ้ยมื่นที่ได้กิน
แล้วได้กะสิถือข้างบนอยู่
อืม
อืม
คันบ่ถือก็ตามฮอดอันเลข วี ไอ พี กึกเฮ้ยฮานอย
แข่งน้ำไม้บ่เป็นประมาณ
เออ
โดนแดกฮอดหาน้อยกึก
อืม ได้บ่แบบ หมดได้เดี๋ยวนี้นะ
พี่น้อง ไว้พอถึงหน้าไปหน้ามัน ไม่เกี่ยวก่อน
ที่ออกได้ยัง ข้าวนมมันนี่กินบ่จักยา
อืม
โคตรแซ่บเลย
อืม
อืม
ขนม
กินแล้วก็แซ่บตัวนั้นก็คือกัน
เกียบกุ้ง เกียบกุ้งนะเนาะอืม
แซ่บ
มันใช้รถดี
ไปเมาเพื่อนตัวนึกเงินเก้าพันได้มาสามถุงเช่น <laughs> คิดเล่น
อะไร
ขนม
จจอกกี้นะ
ไปซื้อเงินเท่านึกมัน ไอ้เงินในเก้าพันเพราะว่าพี่พ่วงมา
ไปเอาขนมแล้วนี่
เอามาสามสี่ถุง <laughs> มาจะให้หมูกินนั่น หมูเป็น
นักเลง โอ้เจดกล่องให้หน้าเลยเหรอ
จะมัน
ใจน่ะบ่ได้ยัง
มันง่ายออกมาออกแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮ้ยจะไปจูด หวยรัฐบาลนี่พี่น้อง
บ่ตื่นเต้นดอก จะได้ก็สิถูกอยู่แหละ
เอา
แรกก็เรียก
อย่าไปเบิ่งพังเอามันจังสิเป็น
เอาเอาเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้บอ
เอาแล้วบัดนี้
กูเตรียมหัวก่อน
สี่สี่ ศูนย์สี่สี่
เลขหยัง
นกยูง
บ่ได้กิน
โอ้ยหมอกเบิ้ลอีกแล้ว
ศูนย์สี่สี่
ความหวัง
เบิด
โอ้ยพี่
นั่งน้
เจ
น้องเอ้ย
็
ำ
อืม
บมับ
ตาลิน
เจ็บมากอันความฝันเฮาว่าผู้ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวเอาของให้โอ้ยปัดแป้ ปัดไปแปรหา
ศูนย์สี่เจ็ดกระบอกเลยเนาะ
สี่
โอ้
ศูนย์สี่เจ็ดกระบอกไหน
เจ็บมาก
ศูนย์แปดเจ็ดสิ
จะแม่นมีแต่ผู้เมื่อยบัดนี้ ไปลูกลูกไว้บ่ถือ
บ่ถึกจักคนเลย ถึกเบิดอยู่ถึกแบบ
มันถือเลยน้อยมัดให้มันแล้วมันหักไง
จ้าเบ็ดมากับไพ่จูดแล้วจ้า
<laughs> ยังหัวเด้บัดนี้
บ่เห็นสิพันเกี่ยวกับนกยูงนกยิงหยังเด้มีแต่นอน
ถ้าสิได้ไปนำ
โอ๊ย
พายมันจะปิ่นนะพา
เขา
เสียดายทำสองมัน
อืมฉันไปซื้อสองสาม
นกน่ะตอดอยู่สองมือนี้นกนั่นตอดแว่นนั่น
เฮากับสองสาม เนาะขึ้นไปบางเที่ยงนี่ก็ยังแนมเบิกเลยก็ว่าไอ้อ่านว่าเอาแต่แม่บอก ก็เจ็ดสองหนึ่งสี่สามสองเจ็ดสองอืม
เจ้าซื้อเบิดเท่าใดเอ่ย
มันออกดูแล้วหากันหนึ่งซี่
เลยมาถามเอามา
หนึ่งซี่เรียกว่า
บ่จะบอกข่อยมาก่อน
จ่ายแบบซอยเลย
อ๋อ
มาก็ตามเจ้าเลยจะบอกพูดต่อเช้า
อืม
ผมเป็นหยังจ่ายโลด
น่ะ
มูละเจ้าหนึ่งกู
รวมหมดในเซ็ตก็ได้
เจ้าที่จะมีเสียว
หูละหาซิบแต่ว่าส่งสองแม่
อ้าพี่น้อง
พันสี่
ไม่เจ้ามาล่าก่อน
แม่ละเท่าไรสัก
ไหนเออ
สองพันเอง
ไหนจะแบบ
ยังนอเลขนะคือออกเบิ้ลแท้ซีซี ที่แล้วนี่ออกศูนย์ศูนย์เนอกข้างล่าง
ซี่ซี่ออกดูเนาะเฮ้ย วังแรกๆนะก็ออกท้องเถื่ออะไรซี่ซี่นะแล้วมาออกอีกแล้ว
กูซื้อแต่เก้าเก้า
ศูนย์สี่สี่เลย
จักว่าเจ้าบอกว่าจะเคยมือขึ้นกว่าหันหน้ามาหนาเจ้าขาวขาวหนุกยุ่งฮะ
สี่สี่
นกยูงก็แบบนกกระยาง
หรือลิงคะหน้าขาวนะลิงบ่เออ
อืม ยังเขาเป่าลิง
เออยังเป็นลิงอยู่เด้อ
หวยอีห้าเงินเนี่ยออกดีวะ
โอ้ยบุญ นั่นเหรียญว่าวบางหน่อยตัวน่ะไผอันเฮ้ย
คือคือ
แขว โอ้ยหมดกำลังใจบ่มีเรี่ยวมีแรง
เบิ่งซีหน้าแต่ละคนเนี่ยพี่น้องล้างห้อยออกเป็นเดาใด
ศูนย์สี่สี่ โอ้ยศูนย์สี่เจ็ดกระบอกนะเฮ้ยโอ้ แต่
กูน่ะจับลักศูนย์ถือ กูซื้อศูนย์ศูนย์หา
งวดได้ก็ว่าจะได้กินบุฟฟงบุฟเฟ่ต์ ได้กินมาม่าคือเก่าอืม
ถ้าสี่เจ็ดหัวมันจะได้อีกร้อยหนึ่ง
อู้หัวระเบาเคลือด
เป็นยังไงบ่น้องคำ
ไปซื้อน้ำค่ะนั่งนั่งไปซื้อน้ำนะคะ
เอาแม่นบ่
อืมซื้อมาก่อน
นางสีถือเลขสองสามแต่บ่ได้ซื้อสามสองพี่น้อง
ไม่ได้วันยังเลย นี่วันยัง
วันศุกร์
วันศุกร์
อะไรกลาวตัวนี้นะ
นานต่อเลยจ้า
จ้า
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 สองสาม
จะไม่ทิ้งนะคะเมื่อคืนนี่พันว่าบักมีมันมาหักโทรศัพท์เครื่องนอนนะ
นำบ่
หักหมุนอะไรรอหมุนแอบแหนบ ยังกินมัดมัดกว่า
เพราะว่าเจ้าสิถือไว้เล่า
เลขนะเลขอีหยัง
บ่บอก
เรียกนะ
เลขโทรศัพท์
ห้าหนึ่งแปด กับสี่ห้าหนึ่ง
โอ้ยหนอ
พอซิมโทรศัพท์เครื่องนั้นใส่สองซิม
เปิดแล้วไม่ตื่นเต้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หมายถึง
เอ้ยเน็ตเบิร์ด
รถแตก
โอเคทุกคนพอแหละเนาะ
บ่พอได้
คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้ว
แน่ยัง
<laughs> ขอบใจเบิร์สู้ครูสู้คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเดือเนาะไปแล้วสบายดี
ถือเลขร้านขาวที่เก้า
พอกันคลิปหน้าเด้อไปหาหุบเขาอีกก่อนเหลืออีกสองไห้
ถือแต่ยายตูนจักละถือจักบาทจักพัน
ถึกแต่แม่จีน่า